สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อยู่หนองปลาครับ กุดไสจอ มื้อนี้เพิ่นขายบัตรให้ลงหนองปลาครับ มาเบิ่งครับ นี่ครับ เพิ่นลงไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วล่ะ หอแต่มาฮอดเนาะ จำนวนคนก็บ่น้อยนะครับ ส่วนมากสิเป็นสะดุ้งเนาะ สะดุ้งง่อยขอนง่อยตั่งง่อยโต๊ะครับ อืม สะดุ้งก็เพิ่นว่าสามร้อยว่าซั้น ก็สะดุ้งอยู่นำข้าง ข้างขอบนี่เนาะ อยู่ขอบหนองขอบกุดจั่งซี้เพิ่นสิเอาร้อยหนึ่งมั้ง อืม ลงไปบ่เลิก เอาขาติดพื้นว่าซั้นเถาะ เว้าง่ายง่ายเอาขาไปเจน เจ้าลงไปเลิกจักหน่อยก็ได้ เพียงแอวเพียงเอิกเพียง อ่า เต้านมก็ได้ เออ ราวนม เออ ได้เบิด ขอให้ขาติดพื้น พู้นครับ พวกร้องเพลงก็ร้องไป อืม พวกโฆษก เขาจ้างมาให้ร้องว่าซั้น <laughs> เพื่อความบันเทิง เพื่อความสนุกสนานของคนมาหาปูหาปลาเนาะ เออ มาตุกสะดึ้ง มา มายกยอ อืม พวกหว่านแหก็หว่านครับ หว่านนำตาฝั่งเออ หมานบ่หมานก็เสี่ยงดวงเอาล่ะครับ แหก็อาจสิหนึ่งร้อยเนาะ หนองนี้เหมาสามหมื่นครับ มีคนมาเหมาสามหมื่นแล้วเพิ่นก็ขายตั๋วเนาะ อืม ขายนั่น ขายตั๋วได้ก็สิยังสิได้ละ เออ ปลาไปหาได้หลายก็ ทุกอย่างเป็นการเสี่ยงนะครับ บางคนก็ได้ บางคนก็บ่ได้เนาะ เออ ยกสิบรอบก็บ่ได้พอโตก็มี อืม นี่ครับ
แอบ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 อบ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 เม็บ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 
มันสิว่ากันบ่ได้ครับ แนวหมู่นี้มันแล้วแต่ แล้วแต่ดวงของเรา การหาปูหาปลา
บอกขั้นไหนเลี้ยวอยู่ตีเดิน
หนองใหญ่
ถอยขึ้นถอยลงอยู่
บางคนก็ยกขึ้นดีดี
เอาใช่ไหม
อือ นี่คนนี้ เจ้านี่ได้ดีมานอยู่
ขณะนี้เธอกำลังสร้างความมั่นใจ
เสื้อดำ เสื้อดำกางเกงดำ
ขณะที่เธอกำลังสร้างความมั่นใจ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้
อายบ่แมนผ้าแดงบ่มีหมดแต่งไปอ้อนไปเว้าให้คนลืมข่าวคิดฮอดความหลัง
ยก บ่ได้แล้ว ไอ้หว่านแหนี่เอาความสนุกสนานคือเปล่า หรือเปล่าก็บ่รู้นะ บ่เห็นได้จักเที่ยนี่ <laughs> สองเจ้านี่
ยานผู้เขียวใบมอน
นี่หว่านอีกแล้วนี่เห็นบ่
ไปลงคำหวานของคนที่ตั้งยานเอาเด็ดนางไปใส่ต้ม
มันแหบ่ หว่านแหบ่แตก
มางามยามแลงข้างทุ่งหนองหาน
นี่หม้องนี้ก็บ่ค่อยได้ครับ
เป็นสีสุขสุข
จั่งใดบุ
ส่งใจกับนกไปบอกคน
อยู่ผิดหม้อง สะดุ้งคือว่าล่ะครับ ต้องยกดูพู้น พู้นพู้นไกลไกลพู้น
เจ้าสีนานวล
เต้นดงดงอยู่พู้นพู้น
ของอาย ขันบ่ลืมลายหักและถ้อยคำ
พู้นพู้น
อยากให้กลับลำ คืนดง ละแนง
หม้องนั้นสะดุ้งมันหลายเนาะ ปลาจักสิไปไส ไปยกขึ้น ถืกของไผผู้นั้นก็ได้ล่ะไป
โอ้ยปลาตองกับปลาขาวเนี่ยตัวใหญ่ๆพี่น้อง
ส่วนมาก
ของสะดุ้ง
ปลาที่ได้อยู่นี่ก็คือปลาตองกายเนาะครับ ปลาตองใหญ่อะ
มีแต่ตัวใหญ่ๆเอากินเข้าไปกินแล้วว่าว
ตัวละเป็นโลครับ
เอาเชิญว่าวเชิญเลยล่ะ
อ้าว ให้มนต์แค้นไปกินน้ำกินท่าสาก่อน ลองออกจนว่าจีบัวใครอังลางเลยบัด อากาศขอบคุณพี่น้องปอปายนะครับเนาะสำหรับพี่น้องเซียนแหของเขาก็ดีพี่น้องเซียนสะดุ้งของเขาก็ดีสุภูสุคนเราไปถึงพี่น้องปอปายนะครับบ้านโนนชัยนะครับบ้านที่ติดกันเด้อพี่น้องเด้อหลายบ้านหลายซองนะครับหลายตำบลหลายอำเภอหลายจังหวัดเดินทางมาร่วมจับปูจับปลาหาปูหาปลากันเมื่อนี้นะครับ
ยกอีกแล้ว
กราบขอบคุณหลายๆนะครับเนาะเมื่อนี้น้องสลัดศิลปินเดียวนะครับเนาะ
โบ๊เบ๊โบ๊เบ๊
แบบมีส่วนใดส่วนเสียเด้อนะครับกับปูจัดหนองนะครับเนาะย้อนว่าทีมงานเดียวกันหักแข่งกันครับไปทางใดก็ซอยกันตลอดนะครับเนาะกันน้องสลาไปได้กับไปซอยนะครับน้องไหนไปบ่ได้กับบ่ได้ไปนะครับเนาะอ่าจากไหนก็ต้องขอกราบขอบคุณแทนผู้รับเหมานะครับเนาะ เป็นหัวหน้าน้อยนะครับเนาะหัวหน้าน้อยนนมีเริ่มไปถึงผู้ซอย
นี่ นี่หว่านแหนี่
เอกนะครับบัตรเชียงเครือของเฮานะครับมือนี้เดินทางมานะครับเริ่มไปถึงนะครับกราบขอบคุณพี่น้องนะครับชาวบ้านโนนชัยของเราที่รักทุกๆท่านนะครับให้ความอุปการะคุณนะครับรวมไปถึงการต้อนรับที่ดีนะครับเนาะกราบขอบคุณหลายๆนะครับที่พี่น้องปอปายบ้านโนนชัยของเฮาเปิดโอกาสให้พี่น้องปอปายได้มาอยู่มากินนะครับได้มาเยี่ยมขาเยี่ยมยามทำข่าวนะครับการอยู่การกินเป็นจังไดการการอยู่หากินเป็นจังไดนะครับปูปลาหน้าน้ำเป็นจังไดกราบขอบคุณหลายๆนะครับเนาะกราบขอบคุณอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเนาะเริ่มไปถึงครับช่วงนี้ขออนุญาตบัตรคำเด้อเป็นน้องเด้อนะครับน้องนานะครับเนาะว่าให้ลูกให้เต้าในพอเอ้ยอย่าจะทำทานลืมไรกันบ่ได้จ้างกันนะ
มาทางพี้ครับอืม พู้นพู้น พู้น
บ้านหนองแสนครับตำบลหนองแสนอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามในวันที่สิบแปดมีนาเด้อพี่น้องเด้อเนื้อที่สี่สิบหกไร่ครับน้องสลาศิลปินเดียวจัดอยู่หันนะครับเนาะรับทุกอุปกรณ์เด้อพี่น้องเด้อนะครับขออนุญาตบัตรข้ามชี้แจงแถลงไขนะครับพี่น้องผ้าหามไปตามน้ำอยู่กลางหนองนั่นก็คือเส้นแพของเฮานะครับห้าร้อยบาทนะครับพี่น้องผู้ผ้าหามเที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่กลางฝั่งสองร้อยบาทเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะรวมไปถึงครับพี่น้องสะดุ้งตั้งของเฮานะครับเนาะบาวาสีผ้านะครับหามไปตากน้ำอยู่กลางหนองพระอีปีไปตากน้ำอยู่กลางหนองกระตามนะครับน้องสลาขออนุญาตประคำเก็บกันที่หกร้อยบาทนะครับสำหรับพี่น้องปอปายครับผู้ผ้าหามเที่ยวเกิดเที่ยวลงอยู่กลางฝั่งผ้าอีปีลมเนลูกเนนะครับเปียกเนจืดเนนะครับเนาะขออนุญาตเก็บกันที่สองร้อยบาทนะพี่น้องเด้อฝากตอนพี่ตอนน้องนะครับแบ่งโซนให้ระหว่างแหกับสะดุ้งเด้อพี่น้องเด้อนะครับตอนนี้ยังมีที่เหลือกันบักหลายเด้อพี่น้องเด้อ โดยเฉพาะของพี่น้องสะดุของเฮ้านะครับหลายท่านหลายผู้หลายคนนะครับบอกว่าหอดมือลงบุรจังกรจิไปนะครับเริ่มไปถึงนะครับพี่น้องปอปายก็จะเดินทางกันนะครับไปในวันที่สิบเจ็ดมีนาของเรานะครับเนาะไปนอนหนองน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับไปมวนไปจ้าจิมโจยกันอยู่หันครับไปร้องเพลงกันอยู่หันนะครับเนาะ บ้านหนองแสนคุณพ่อจ๋าตำบลหนองแสนอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ อาจารย์ได้กับฝากตอนพี่ตอนน้องที่รักกันสุขสุขกันครับหลังจากนั้นครับเอาปูปลาน้ำกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเนี่ยใส่สวยไปหาหนองสลานะครับเนาะบ้านหนองทุ่มนะครับตำบลหนองทุ่มอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับน้องนี่ขออนุญาตบาทข้ามนะครับปลาสี่ปีแล้วเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตเก็บค่าบัตรอัพกันขึ้นไปหน่อยหนึ่งครับสำหรับพี่น้องเซียนเพลงของเราหกร้อยบาทนะครับเนาะพี่น้องสะดุ้งตั้งของเราเจ็ดร้อยบาทนะครับอ่าพี่น้องเซียนฟังของเราสองร้อยบาทเด้อพี่น้องเด้อสำหรับบ้านหนองทุ่มนะครับเนาะป่าใส่ไงครับสี่ปีกว่าแล้วยังบ่ทันทำการประมงนะครับหลังจากที่น้องสลาศิลปินเดียวได้จากรอบนั้นไปแล้วนะครับเนาะฉะนั้นฝากตอนพี่ตอนน้องกัน
อันนี้ขึ้นฝั่งแล้วครับนี่สงสัยสิหมานโพด แล้วปลา
สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับน้องนี่ครับเป็นหนองปลาธรรมชาตินะพี่น้องเด้อบางเทือบางที่นะครับ การเอาปูปลาหน้าน้ำนะครับกับจิบตัดอกตั้งใจคือหนองปลาปล่อยเด้อพี่น้องเด้อหนองปลาปล่อยนะครับนอกจากจะไปสามาสาครับหนองปลาธรรมชาติจะไปใบมาไว้ฉะนั้นฝากตอนพี่ตอนน้องนะครับนะอ่าคอยไงคอยไงมันจะได้ดับก่อนข้ามเริ่มไปถึงเห็ดดอกเดียวเด้อพี่น้องเด้อเจ็บกันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เตรียมกระตาเองนะครับเนาะเดี๋ยวก็หล่นกระตาเองฉะนั้นพี่น้องปองไปยาสภาจะตะวัน แม่สามเนี่ย ปันชาตินะ กันเมื่อไหน
ว่า
กันเมื่อไหนป๋าถึงสะดุ้งพ้นแล้วพ่อจิ้มจะเท่ดอก กันเมื่อไหนป๋ามาถึงสะดุ้งแล้วเท้าสวยหลด พ่อ มาไงมัง เออพอช่วยรับมาได้บุญน้ำตุ่มลงไปเลย เอาสู่กันไปด้วยนะครับเนาะผิดบางบ้างสมหวังบ้างของคู่กันนะครับหน้าเบิ่งแยงรวมกันไปนะครับบางเทื่อบางที่นะครับทางผู้จัดเองก็อยากให้พี่น้องปอปายได้ปูปลาน้ำนะครับเมื่อบานเมื่อซองหามหามกันนะครับเนาะร่นกระบะไปพุละบางเทื่อบางที่ก็ได้แต่ว่าบางเทื่อบางที่นะครับ ปูปลาน้ำอยู่ในน้ำนะพี่น้องเนาะเฮาบ่ฮู้ว่ามันจะเป็นจังใดมาจังใดครับยามมันตายมานะครับเนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮามันตายเท่าใดนะครับเฮาบ่ได้เสียฌาปนกิจให้มันนะครับก็บ่ฮู้ว่าตายหน่อยตายหลายส่ำใดนะพี่น้องเนาะของอยู่ในน้ำครับตั้งขนาดเล็กร้อยตัวแต่เฮายังสื่อบ่ถืออยู่เนาะพี่น้องเนาะอ่าฉะนั้นฝากตอนพี่ตอนน้องเด้อพี่น้องเด้อนะครับดันซอยกันครับเบิ่งแยงรวมกันไปนะครับ อ่าอย่าสภาวะอย่าสภาจมเด้อพี่น้องเด้อบางเทื่อบางที่นะครับคนเฮามันหมานบ่คือกันครับแต่ละมือแต่ละเว้นนะครับ บางท่านบางผู้บางคนมาหอดแล้วแล้วเพิ่นบ่เป็นตาใดก็ได้ดิบางท่านบางผู้บางคนเป็นตาใดจังหยังนี่เพิ่นดึงเข้าไปซะจังแก่เพิ่นบ่คือหมู่นะครับเนาะฉะนั้นฝากไปถึงพี่น้องเส้นแหของเฮาเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะอ่าป่าธรรมชาติเด้อยาพีเด้อเด้อยาพอเด้อไอ้ ทรายน้องนุ่งก็ดีนะครับเบิ่งแย่งรวมกันกันไปนะครับเนาะหากินกันไปเรื่อยๆครับสำหรับในเรื่องของกฎกติกานะพี่น้องเนาะในเรื่องของเวลานะครับทำการประมงตั้งแต่สี่โมงเช้านะครับเวลาเลยครับทางคณะกรรมการหมู่บ้านเพิ่นว่าตีห้ากับอีกห้าสิบเก้านาทีจะต้องหนีจากหนองนี่เด็ดขาดนะพี่น้องเด้อฉะนั้นฝากตอนพี่ตอนน้องนะครับเนาะ อ่าบอกพี่บอกน้องร่วมกันได้พี่น้องเด้อตีห้ากับอีกห้าสิบเก้านาทีครับพี่น้องจะต้องหนีจากนี้ครับไปบ่ได้ก็ต้องข้ามไปครับไปบ่ได้ก็ต้องย่างไปเด้อ
เออ หกโมงแลงหกโมงเช้า
นะครับอ่ะเบิ่งแย่งร่วมกันนะครับน้องสระขออนุญาตบัตรข้ามนะครับฝากนะครับประชาสัมพันธ์ต่อไปกับคุณพ่อเกลือครับรวมไปถึงนะครับเครื่องเสียงดีเครื่องเสียงเด็ดต้องคุณพ่อเกลือนะครับเข่งจุงเบยนะเป็นดังเด้อนะครับซื้อเพื่อนอาจสิเข้มแน่นะครับแต่จิตใจของเพื่อนนะครับใสสะอาดนะครับฝากตอนพี่ตาน้องนะครับมีการมีงานติดต่อได้ครับไปได้ทุกหมองครับเริ่มรับงานตั้งแต่ห้าร้อยบาทขึ้นไป
พอส่ำนี้แหล้วครับเนาะ ไลฟ์สดบ่มีคนเบิ่งครับ อย่าลืมมาติดตามกดไลก์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อครับสวัสดีครับ
นะครับเนาะ บอบาไก่เอาลูกเป็นไก่ครับหมาเอาลูกเป็นตัวง้อน้อยเต้นออกคอกครับ อ่าเมียไปมีผัวใหม่ครับผัวไปมีเมียใหม่จังสี่เพิ่นก็ต้อนรับได้เสมอเด้อพี่น้องเด้อ